ชุดหลอดไฟโซล่าเซลล์ดวงใหญ่ให้แสงสว่างยาวนานถึงเช้าไป unbox กัน unbox มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ขออีกหนึ่งกล่องก็จะมีหลอดไฟโซล่าเซลล์มีสายไฟในตัวแผงโซล่าเซลล์พร้อมสายไฟยาว 5 เมตรขาแขวนแผงโซล่าเซลล์รีโมทคอนโทรลแถมพุกพร้อมถ่านรอต่อสายไฟเลยนะครับ ด้านในโคมไฟจะมีไฟสีแดงกระพริบหมายความว่ากำลังใช้แบตเตอรี่นะ และเมื่อถึงเวลากลางคืนไฟติดขึ้นมาอัตโนมัติแบบนี้ โคมไฟสามารถเปลี่ยนสีได้ 3 สีนะครับ อันนี้เป็นแสงสีขาว กดไปที่ปุ่ม auto เพื่อเปลี่ยนสี แสงสีส้ม แสงสี warm white และกลับมาแสงสีขาว ปรับลดความสว่างได้ ปรับเพิ่มความสว่างได้ ตั้งเวลาปิดได้มี 3 ชั่วโมง 5 ชั่วโมง แล้วก็ 8 ชั่วโมง มาดูขนาดของหลอดไฟกัน มีความโตอยู่ที่ประมาณ 12-13 เซนติเมตรนะครับ ความสูงประมาณ 20 เซน เป็นหลอดไฟโตขนาดใหญ่เลยนะครับ วัสดุเป็นพลาสติก แข็งแรง กันน้ำกันแมลงทนแดดทนฝน ใช้เวลาในการชาร์จแบตเตอรี่ประมาณ 6 ชั่วโมง และเปิดใช้งานได้ต่อเนื่องยาวนานประมาณ 6-8 ชั่วโมงเลยนะครับ ตอนนี้ทางร้านเราจัดโปรซื้อ 1 แถมไปอีก 1 เลยนะครับ ได้หลอดไฟโซลาร์เซลล์ดวงใหญ่ พร้อมกับชุดแผงโซลาร์เซลล์ชุดนี้เลยนะครับ กดสั่งซื้อตะกร้ามุมซ้ายมือหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลยมีเก็บเงินปลายทาง มีข้อสอบถามเพิ่มเติมพิมพ์พูดคุยได้ในคอมเมนต์